ปัญหาสุขภาพตอนนี้หลักๆเป็นโรคเบาหวานความดันสูงชาตามปลายมือค่ะหลังกินผงชงดื่มสุขภาพอาการชาตามมือน้อยลงวัดน้ำตาลออกมาอยู่ในเกณฑ์ดีรู้สึกแข็งแรงชื่อนิชาเอื้ออนุกรอายุ 69 ปีปัจจุบันเป็นแม่บ้านค่ะ ดูแลตัวเองงดของหวานของทอดของมันแล้วยังมีตัวช่วยคือผงชงสุขภาพสุดแอลช่วยควบคุมน้ำตาลในเลือดทานง่ายมีประโยชน์อร่อยด้วยปัญหาสุขภาพตอนนี้หลักๆเป็นโรคเบาหวานความดันสูงชาตามปลายมือค่ะหลังๆมีความรู้สึกว่ากินบ่อยขึ้นน้ำหนักขึ้นเลยรู้สึกต้องมาดูแลสุขภาพตัวเองมากขึ้นให้ลูกสาวช่วยหาข้อมูลให้ได้ศึกษาแล้วว่าผงชงดื่มสุขภาพนี้มีส่วนผสมที่มีประโยชน์น่าเชื่อถือมีงานวิจัยรองรับหลังกินผงชงดื่มสุขภาพอาการชาตามมือน้อยลงวัดน้ำตาลออกมาอยู่ในเกณฑ์ดีรู้สึกแข็งแรงอยากให้คนที่เป็นเบาหวานได้ลองดื่มดูค่ะผงชงดื่มสุขภาพสูตรแอลตา Dr.Ong-ard